อืมเห็นหวานเลย อันนี้ก็ไม่หวาน อันนี้หวาน อันนี้ก็หวาน
ลูกค้าคะ ลูกค้าจะแกะชิมทุกลูกแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ทำไมจะไม่ได้ ก็เธอบอกเองไม่ใช่หรอ ว่าชิมได้อะอันไหนหวานก็ซื้อ ไม่หวานก็ไม่ซื้อไง พี่ ไปซื้องอร้านอื่นเถอะ ร้านนี้ไม่หวาน
แป๊บนึงนะครับ
เออลูกค้าคะ นี่ค่ะ เพิ่งแกะสดๆ เพิ่งแกะมาจากสวนด้วยนะคะ ลูกค้าลองชิมใหม่อีกทีนะคะ
อืม เงาะอะไรเนี่ย เปรี้ยวขนาดเนี้ย นี่เงาะมันยังไม่สุกอ่ะ เอามาขายลูกค้าได้ไง ฮะ
เป็นไปได้ไงอ่ะ เออ ลูกค้าเดี๋ยวลองชิมอีกลูกนะคะ นี่ค่ะ ชิมใหม่อีกทีนะคะ
ไม่เอาอะ
ถ้าไม่อร่อยก็ไปซื้อร้านอื่นเถอะ
งั้นลองให้แฟนคุณลองชิมดูอีกทีนะคะ เฮด
คนสองคนที่เคยรักกันมากๆแต่จบกันไปไม่ดี ไม่คิดเลยว่าจะวนกลับมาเจอกันที่นี่
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เยลลี่
อืม ไม่เจอกันนานเลยนะ
คุณสบายดีไหม เดี๋ยวผมเอาไปให้เขาห่อกลับบ้านก่อนนะครับ
นี่เยลลี่ มีผู้ชายรวยๆมาจีบแกตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมแกมาเอาผู้ชายแบบนี้อ่ะ จนก็จน อาหารเหลือนิดเดียวเองอ่ะ ยังจะห่อกลับบ้านอีก นี่ พี่ว่าแกหาใหม่ดีกว่า อย่าไปเอาเลยผู้ชายแบบเนี้ย
พี่ส้ม ถึงเฮดเขาจะไม่ได้รวยแต่เขาก็ทำให้หนูมีความสุขมากเลยนะคะ แล้วหนูก็มีความสุขมากๆด้วยค่ะ
พี่ไม่เห็นด้วยหรอกนะ และพี่ก็ไม่ยอมให้แกคบกันด้วย ผู้ชายแบบเนี้ยจะไปเอาอะไรทำให้เธอมีความสุขได้ สมัยเนี้ยต้องผู้ชายที่มีเงินเยอะๆสิ ถึงทำให้ชีวิตเรามีความสุขได้อะ
หนูไม่สนหรอกนะคะพี่ส้มยังไงหนูก็จะคบกับเฮดค่ะ เพราะเรารักกันค่ะพี่ส้ม
ผัดพริกแกงหมูเมื่อกี้อร่อยมากเลยนะ เดี๋ยวนี้มีข้าวกินแล้ว
พี่กลับก่อนนะเยลลี่ ถ้ามีอะไรอ่ะก็โทรหาพี่นะ เข้าใจไหม
ค่ะพี่ส้มพี่ส้มไม่ต้องห่วงนะคะ
เยลลี่ คุณอายไหมอะที่มาคบกับผู้ชายแบบผม
ทำไมต้องอายด้วยคะ ก็คุณอะคือความสุขของฉัน ไม่เห็นจะต้องอายใครเลยค่ะ ไปะค่ะ กลับบ้านกันดีกว่า
เอ้า เยลลี่
เฮด เราเลิกกันเถอะ
ไม่นะเยลลี่ ทำไมคุณพูดแบบนี้อ่ะ มันเป็นเพราะว่า ผมมันจนใช่ไหม ต่อไปเนี้ยผมจะทำงานให้เยอะขึ้น คุณอยากได้อะไรผมจะซื้อให้คุณหมดทุกอย่างเลยนะ นายเยลลี่นะคุณอย่าทิ้งผมไปเลยนะผมขอร้อง
คุณไม่ต้องทำอะไรเพื่อฉันทั้งนั้นอะ ฉันน่าจะเชื่อพี่สาวฉันตั้งแต่แรก คนสวยๆอย่างฉัน ก็ต้องคู่ควรกับผู้ชายรวยๆ ชีวิตฉันจะได้สุขสบายกว่านี้ ฉันไม่น่าเสียเวลา มาคบกับคนจนๆอย่างคุณเลย
เยลลี่ ที่ผ่านมา ที่คุณบอกว่ารักผม มัน มันเป็นเรื่องโกหกทั้งนั้นเลยใช่ไหมมันไม่จริงเลยใช่ไหมคุณบอกผมมาสิ
ใช่ ที่ผ่านมา ฉันโกหกคุณมาตลอด ชีวิตที่ฉันอยากได้ คุณไม่เคยหามาให้ฉันเลย ที่ผ่านมา ฉันไม่เคยรักคุณเลยสักนิด เข้าใจนะ
มา เดี๋ยวผมไปส่งคุณเอง
ไม่ต้อง เลิกกันไปแล้ว ก็ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกันอีก เข้าใจนะ
ได้ ถ้าคุณต้องการแบบนั้น ผมก็ยอม ยอมจริงๆ
ฉันขอโทษนะเฮด ฉันขอโทษ ฉันไม่อยากให้คุณต้องมาลำบากกับฉัน
นี่รู้จักกันด้วยเหรอคะพี่เฮด
อ๋อ ก็ไม่ได้รู้จักอะไรกันขนาดนั้นหรอก ก็คนนี้ไงที่พี่เคยเล่าให้ฟัง ผู้หญิงเห็นแก่เงินคนนั้นน่ะ อ่ะ ไม่ต้องทอน
เอลลี่ อินอ้าวหรือยัง
นั่นใครเหรอ
เออ สามีฉันเองแหละ
นี่ คุณแต่งงานแล้วเหรอ นี่น่ะเหรอ ชีวิตที่คุณต้องการ คนรวยๆ มีเงินเยอะๆงั้นน่ะเหรอ อ่ะนี่ ถือซะว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากคนที่เคยรู้จักก็แล้วกัน เฟอร์ เรารีบไปกันเถอะ ขืนอยู่ตรงนี้นานๆ ระวังจะโดนรีดไถเงินเอา
พี่อาร์ต พี่มาที่นี่ทำไมคะ เดี๋ยวหนูกลับไปกินข้าวที่บ้านเองก็ได้ค่ะ ไม่เห็นจะต้องลำบากมาถึงที่นี่เลย พี่นี่ ดื้อจริงๆเลยนะคะ
ก็พี่อยากมาช่วยเอลลี่ขายของ ร้องไห้ทำไม คนเก่งของพี่
เตรียมใจไว้บ้างนะครับ พี่ชายของคุณอาจจะไม่สามารถกลับมาเดินได้อีกแล้ว เพราะการผ่าตัดครั้งนี้ไม่รู้จะมีผลข้างเคียงอะไรอีกไหม แต่ยังไงหมอก็ขอให้เตรียมใจไว้บ้างนะครับ
พี่สาวแกติดพนันฉันห้าล้าน แล้วพี่สาวแกก็หนีหายไปไหนก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้น แกต้องจ่ายหนี้แทนพี่สาวแกทั้งหมด ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ แกได้เข้าไปนอนในคุกแน่
พี่อาร์ต หนูต้องทำไงดีพี่หนูต้องทำไงดีอะ
มา มาอินอ้าวอัน
วันนี้เหรอเว้ย ยังไงมันก็ต้องคืนเงินฉัน ไม่งั้นมันเจอดีแน่
จัดไปเลยครับลูกพี่
แล้ววันเนี้ยน้องเยลลี่จะต้องเป็นของฉันเว้ย
เออครับลูกพี่ ผมมาคิดๆดูแล้วเนี่ย ผมว่าให้เวลาเธออีกสักสองสามวันไหมครับ ไหนเธอจะต้องดูแลพี่ชายที่พิการ ไหนจะหนี้สินพี่สาวที่เธอไม่ได้ก่อมาอีก เธอน่าสงสารนะครับลูกพี่
น่าสงสารอะไรวะ มันไม่มีมันก็ต้องจ่าย
แต่แต่ว่า
ไม่ต้องมาตรงมาแตะอะไรทั้งนั้นอะ พี่สาวมันติดหนี้ฉัน ยังไงวันเนี้ยมันก็ต้องจ่าย ไปเว้ย
ครับลูกพี่
เออเดี๋ยวก่อนครับ เมื่อกี้พวกคุณพูดถึงเยลลี่แม่ค้าคนที่ขายผลไม้อยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับ
แล้วมายุ่งอะไรวะคิวดก
มันเกิดอะไรขึ้นกับเยลลี่เขาหรอครับ
เออคืองี้ครับพี่ชายเขาเกิดอุบัติเหตุเดินไม่ได้แถมลิ้นไก่ยังสั้นไปไหนมาไหนยังนั่งรถเข็นตลอด
แล้ว แล้ว
พี่สาวแท้ๆก็ยังมาทิ้งหนี้สินมาให้อีกติดต่อไม่ได้เลยครับเนี่ย
แกนี่มัน
เธอเลยต้องเป็นคนดูแลหนี้สินทั้งหมดนะครับผม
แล้วแกจะไปเล่าให้มันฟังทำไมวะ
ครับ
เขาติดหนี้พวกคุณอยู่เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมจะใช้คืนให้เอง เท่านี้พอไหมครับ
ก็ได้ งั้นวันนี้ฉันจะไม่ทวงแล้วกัน ไปไว้กลับ
อ้าวพี่เฮดไปไหนอะ
เปรี้ยวจริงๆด้วยอ่ะ
ถ้าเปรี้ยวโอไม่ต้องอินแล้ว
เยลลี่ ผมรู้เรื่องทั้งหมดแล้วนะ ทำไมคุณไม่เคยบอกผมเลยอะ อืม มันก็หวานดีนี่ ไม่ว่าชีวิตของเราจะหวาน เปรี้ยว หรือขมขื่นยังไง ก็อย่าปล่อยมือจากกันนะ ผมยังจำสัญญาที่เคยให้กับคุณไว้ได้อยู่เลยนะ แล้วคุณล่ะ ยังจำมันได้อยู่ไหม ผมขอโทษนะ ที่ทำให้คุณต้องมาลำบากขนาดนี้ ผมขอโทษ
ในที่สุด ก็ตามหาอนุนเจอ